การบอกตำแหน่งช่องที่จะเล่นนะครับ ไม่ใช่การบอกวิธีการเล่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมจะสาธิตการอธิบายการบอกวิธีการเล่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการดีดลักษณะแบบ up up down นะฮะ เอารุ่นนี้แล้วกันนะฮะ ดีด up up down up up down up up down นะครับ การบอกวิธีการเล่นคือการบอกถึงในส่วนของวิธีการขยับร่างกายนะครับ ให้ถูกต้องจริงๆนะครับ ความถูกต้องที่ผมบอกก็คือความรู้สึกของการเล่นนะครับ จังหวะในการใช้แรงและคลายแรง แล้วก็น้ำเสียงนะครับ ว่าถ้าเล่นช้าจะต้องใช้วิธีการออกแรงแบบไหน ถ้าเล่นเร็วจะต้องใช้วิธีการออกแรงแบบไหน ซึ่งมันจะแตกต่างกันนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูอันดับแรกคือเราจะทำความเข้าใจในเรื่องของทิศทางของการเล่นก่อนอย่างเช่น up up down ใช่ไหมฮะ เราก็ใช้ความช้าในการฝึกนะฮะ up ตอนแรกเราอาจจะยังไม่สนในเรื่องของแรงก่อนก็ได้นะครับ ดีดให้มันมีเสียงก่อนนะครับ up แล้วก็ down นะครับ เพื่อเพื่อสังเกตโดยรวมว่าเราเนี่ยรู้สึกยังไงกับการเล่นลูกนี้ก่อนนะครับ จะต้องการเสียงลักษณะแบบไหนนะครับ ใน tempo นี้ คนถามว่าเราควรจะฝึกที่ tempo ไหนดี จริงๆ ทุก tempo เนี่ยมันจะมีวิธีการคำนึงเรื่องของการใช้ใช้แรงนะครับ ทุก tempo เลยนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะฮะ คุณอยากฝึกเร็วคุณก็ tempo เร็วไปเลยก็ได้นะครับ คุณอยากฝึกช้าคุณต้องต้องใช้ tempo ช้า เพราะว่า ตัวแปรสำคัญนะครับ คือความเร็วมันจะมีแรงเหวี่ยงของการขยับร่างกายอยู่แล้วนะครับ ส่วน tempo ช้ามันจะต้องใช้ในส่วนของแรงต้านช่วยเพื่อให้เสียงมันมีความชัดเจนขึ้น เพราะถ้าเราเล่นช้าเนี่ยแล้วเราผ่อนคลายมากเกินไปเนี่ย เสียงมันค่อนข้างที่จะ บางนะครับ เสียงจะค่อนข้างบางนิดนึงนะ แต่ถ้าเราออกแรงให้มีแรงต้านขึ้นอีกนิดนึง เสียงก็จะชัดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราเล่นเร็วขึ้นเนี่ยนะครับ เราก็ต้องลดแรงต้านลงนะครับ เพื่อให้ความเร็วเนี่ยมันมีเสียงที่ค่อนข้าง ฟังสบายอยู่แล้วนะ แล้วก็ทำไงจะไม่เกร็งนะครับ พอเราเข้าใจจุดนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราหาวิธีการเหล่านี้เนี่ย เราก็มาดูว่า ลูกนี้มันจะมีจังหวะในการผ่อนคลายช่วงไหนได้บ้างนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นต่อเนื่องกันเนี่ย ถ้าเราหาจังหวะผ่อนคลายไม่เจอ มันทำให้เราเล่นได้แล้วรู้สึกเกร็งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือเวลาเล่นหนึ่งลูกเนี่ย ผมจะถือว่าเป็นหนึ่งชุดคำสั่งของกล้ามเนื้อนะครับ เวลาที่เล่น ตำแหน่งที่ดีดลงตรงนี้เสร็จปุ๊บ ร่างกายของมือขวา โดยเฉพาะมือขวาเนี่ยจะต้องคลายตัวแล้วนะ นะ ส่วนมือซ้ายเนี่ยจะคลายนิ้วต่อนิ้วเลยนะ เนี่ย ชี้นะครับ กลางนิ้วชี้ผมจะคลายแล้วนะ ส่วนนิ้วนางมานะครับ คลายตัวแต่ว่าตำแหน่งของนิ้วจะไม่ได้ออกห่างจากตำแหน่งที่กดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เช็คดูว่าถ้าเร็วขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ ความบางของ pick จะต้องอยู่ระดับที่เท่าไหร่นะครับ เราถึงจะเล่นได้เสียงที่เหมาะสมกับความเร็วนั้น เพราะยิ่งเร็วมากเนี่ยเราก็ต้องหาจุดที่มันแบบค่อยๆแรงต้านน้อยลงเราต้องถอย pick ออกจากสายขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะ control ได้เพราะว่ายิ่งถอยเนี่ยมันก็จะมีสิทธิ์ที่จะดีดผิดพลาดได้นะครับดังนั้นยิ่งเราเล่นเร็วขึ้นองศามือจะต้องค่อนข้างนิ่งทีเดียวนะ แต่ผมว่าประมาณนี้ก็ใช้งานได้ละ ที่เหลือก็คือการ control ความถูกต้องนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ยังมีป๊อกแป๊กในส่วนของความเร็วนะฮะถ้าเรา control จริงก็ต้องดูเสียงและความถูกต้องด้วย คือถ้าเป็นตอนฝึกจริงๆอ่ะเราจะไม่เล่นเร็วเลยนะฮะ ทำให้ร่างกายเคยชินกับการผ่อนคลายก่อน นะครับเดี๋ยวมันจะเร็วได้เองนะครับเมื่อร่างกายค่อยๆเคยชินกับจังหวะของการเล่นลูกนี้นะครับว่าจะต้องผ่อนคลายตรงไหนนะครับเสร็จแล้วเราก็เริ่มเปิดเมโทรนอมนะครับในอัตราส่วนที่ช้าก่อนก็ได้นะครับที่เราเล่นได้นะครับที่เราต้องการใช้งาน ประมาณนี้ครับเห็นไหมครับว่าในหนึ่งลูกเนี่ยนะครับอย่าลืมว่าถ้าเป็นลูกยากๆยาวๆเนี่ยมันจะมีเทคนิคที่ค่อนข้างหลากหลายกว่านี้นะครับทุกๆการเล่นทุกเทคนิคเนี่ยมันจะมีวิธีการเล่นนี่เป็นส่วนสำคัญนะครับดังนั้นถ้าเราจะเรียนกีต้าร์ในลักษณะที่แบบกดช่องนี้นะเล่นตามกดช่องนี้ช่องนี้นะเราจะแทบจะไม่ค่อยได้อะไรนะครับเพราะว่าพอเราไปเล่นเองเนี่ยทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะเพิ่มความเร็วได้ นั่นเป็นเพราะว่าเรายังไม่เข้าใจบางอย่างในในเรื่องของการออกแรงเฉพาะของเทคนิคนั้นๆนะครับเพื่อให้ เราเล่นได้ดีขึ้นนะครับเล่นช้าก็เสียงดีเล่นเร็วก็เสียงดีแล้วก็ผ่อนคลายทุกอย่างนะครับโอเคนะครับลองเอาจุดนี้ไปใส่ใจในเรื่องของการเล่นดูนะครับผม